เดี๋ยววันนี้เราจะไปส่งรถที่จังหวัดพังงากันครับ เดินทางรังสิตถึงพังงาจะใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกัน ก่อนดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์เนต้ามิสเตอร์ดัมนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปส่งรถพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ที่จังหวัดพังงานะครับ คันนี้เป็นรถของคุณเทวานะครับ ที่ซื้อให้คุณพ่อใช้ที่จังหวัดพังงาเดินทางไปภูเก็ตบ้างนะครับ เดินทางไปหาดใหญ่บ้างนะครับ ส่วนคันนี้ก็คือ neta V นะครับ ปกติเลยนะครับ ไม่ใช่ วี สอง นะครับ มีของแถมมากมายอย่างเช่นนี่เลย อย่างที่เราเห็นก็คือชุดแต่ง Aero Kit ยังมีให้อยู่ คันนี้มีกันศาสตร์นะครับ มีถาดท้ายให้นะครับ มีผ้าคลุมรถให้จัดเต็มเลยนะครับ แล้วก็เดินทางไปส่งแผนของเราก็คือ เราจะเดินทางออกประมาณบ่ายสามนะครับ วันนี้วันที่หนึ่ง แล้วก็จะไปถึงพรุ่งนี้นะครับ วันส่งมอบวันที่สองเมษายนนะครับ ช่วงเช้า แล้วก็จะเข้าไปส่งมอบให้กับคุณพ่อเลย หลังจากนั้นนะครับ เราจะพาไปไหน เดี๋ยวติดตามชมกันครับ ไปกัน
And I let somebody know me better. I thought that I would miss her more, but I wake up and I feel better. Cause I let somebody, let somebody, let somebody go. We've been going on forever. There's no more crying on the floor. And she said it's now or never. So I let somebody, let somebody, let somebody go. Ooh. I let somebody, let somebody, let somebody go. Ooh. Yeah. I let somebody, let somebody, let somebody go. And I let somebody know me better. I thought that I would miss her more, but I wake up and I feel better. Cause I let somebody, let somebody, let
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดพักแรกกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ พี อี เอ นะครับ ที่อยู่ในปั๊มบางจากนะครับ ปราณบุรี เลยแยกปราณบุรีมาประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ เราก็มาจอดพักที่นี่ ตอนนี้เราเดินทางมาทั้งหมด สองร้อยหกสิบเอ็ด กิโลนะครับ เมื่อกี้ที่เรามาจอดเนี่ย แบตจะเหลือประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกประมาณ แปดสิบแปด กิโลเมตรถึงจะหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชาร์จครั้งนี้เราจะเสียค่าชาร์จไฟไปเท่าไหร่ แล้วก็หนึ่งกิโลเนี่ยกินไฟประมาณกี่บาท เดี๋ยวลองมาบวกลบคูณหารกันดู แล้วก็ฝากติดตามครั้งต่อไปด้วย เราจะไปแวะตรงจุดไหนนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลย ตอนนี้แบตก็ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราใช้เวลาไปชั่วโมง สิบเจ็ด นาที เพราะว่าตอนวิ่งมาเนี่ยเราวิ่งมาต่อเนื่องเลยแบตมันร้อนนะครับ ก็ต้องใช้เวลาหน่อย ตอนนี้เราจะหยุดชาร์จแล้ว แล้วก็จะเดินทางต่อ แล้วก็กดหยุดชาร์จได้เลยนะครับ ตู้ก็จะตัดการทำงาน รอแป๊บนึงนะครับ อันนี้เราเติมเงินไว้เรียบร้อยแล้วในแอป พี เอ Vota นะครับ ก็ไม่ต้องหักจากบัตรอะไร ใช้วิธีเติมเงินเข้าแอปได้เลย แล้วก็เสร็จปุ๊บก็ดึงออกปุ๊บแล้วเก็บที่เดิมนะครับ โอเค ตอนนี้ก็หักตังค์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทอเดินหาเดินทอเดินเดี๋ยววันเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันเลยนะครับ จุดหมายปลายทางอีกทีหนึ่งน่าจะเป็นแถวแถวท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับ ไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับที่ท่าแซะจังหวัดชุมพร ตอนนี้เรามาชาร์จแบตกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นครั้งที่สอง กับตู้นี่เลย อี วี Station นะครับ เมื่อกี้เราสแกน คิว อาร์ Code แล้วนะครับ เปิดแอป กดเริ่มแล้ว แล้วก็ตอนนี้รถกำลังชาร์จอยู่ นี่ ไฟสีเขียวกระพริบอยู่นะครับ กล้องอาจจะอยู่ไกลนิดนึง นี่ไฟสีเขียวกระพริบอยู่ นะครับ ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้เราวิ่งกันโหดจริงๆ ก็คือครั้งนี้ เหลือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วเหมือนครั้งที่แล้ว ก็คือหวาดเสียวอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเราวางแผนไว้แล้วว่าเราจะมาชาร์จที่นี่นะครับ ก็คือประมาณสักสองร้อยกิโล เดินทาง สองร้อยกิโล แล้วก็ชาร์จ สองร้อยกิโล แล้วก็ชาร์จ ครั้งที่แล้วเราชาร์จไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหลือครั้งนี้ก็วิ่ง สองร้อยกิโล ก็เหลือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยว ส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเราจะสรุปให้หลังจากเราเดินทางเสร็จเรียบร้อยทั้งหมด น่าจะชาร์จทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ ก่อนเข้าบ้านลูกค้าเนี่ยก็จะชาร์จให้อีกหนึ่งครั้ง เดี๋ยวในครั้งต่อไปเราจะไปชาร์จที่ไหน เป็นจุดหมายที่ไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ จุดหมายหน้าก็น่าจะเป็น เอ่อ ระนอง หรือถ้าแมปให้เราไปทางสุราษฎร์ก็เดี๋ยวเราลงไปเรื่อยๆ ใต้ชุมพร มีที่ชาร์จที่ไหน เดี๋ยวเราจะชาร์จที่นั่นเลยนะครับ ไปกัน ตอนนี้เราก็มาชาร์จรอบที่สามแล้วนะครับ รอบนี้เราเดินทางทั้งหมด สองร้อยสอง กิโล จาก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราจำเป็นต้องชาร์จ เพราะว่าเราจะวิ่งระหว่างเมืองจากสุราษฎร์นะครับ ไปที่พังงา แล้วระหว่างทางเนี่ยไม่มีปั๊มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวปั๊มนี้เราชาร์จให้เต็มที่ก่อน แล้วก็เดินทางให้ไปถึงจุดหมายเลย แล้วก็เดี๋ยวไปชาร์จให้ลูกค้าอีกทีก่อนเข้าบ้าน ให้มีแบตเยอะที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มชาร์จกันเลย ก็คือเราก็เหมือนเดิม ตอนนี้เราอยู่ อี วี Station นะครับ ก็คล้ายๆกับปั๊มที่แล้วที่เราชาร์จ เอาหัวมาเสียบปุ๊บ สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็กดเริ่มชาร์จได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว ชาร์จกันเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวรอบนี้เราจะนอนแล้ว เพราะว่าเราเดินทางมาตอนนี้ตีสามห้านาทีแล้วนะครับ ก็ได้ได้นอนสักระยะหนึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยครับและนี่ก็เป็นการชาร์จครั้งสุดท้ายนะครับของ neta V ในทริปนี้ก็คือเราจะชาร์จ ก่อนที่จะไปส่งมอบกับลูกค้าตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ ปั๊มบางจากถลางสองนะครับ เพราะว่าเราจะแวะมาเอารถเช่าก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปส่งรถลูกค้าที่บ้านนะครับ เพื่อที่จะขากลับเราจะมาขึ้นเครื่องที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ แบตตอนที่เรามาชาร์จเนี่ยนะครับมี สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ชาร์จให้ลูกค้าก่อน เพราะว่าดูแล้วปั๊มน่าจะอยู่ไกลบ้านนิดนึง ไม่อยากให้ลูกค้าลำบาก แล้วก็ช่วงแรกยังไม่มี wall box มีแต่สาย Emergency Charge นะครับ ก็อำนวยความสะดวกให้ก่อนในครั้งแรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปส่งมอบกันที่บ้าน แล้วก็สอนวิธีการใช้งานต่างๆ สอนวิธีชาร์จไฟตามสถานีชาร์จนะครับ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศในการส่งมอบอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ให้ดูหน่อย ให้ดูปั๊มหน่อย นี่ปั๊มนะครับบรรยากาศปั๊มแล้วก็ ตู้ พี อี เอ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ด้านหน้าของปั๊มเลย นะครับแต่ถ้าเป็น อี วี Station ก็จะอยู่ด้านในใกล้ๆกับห้องน้ำ ของทางปั๊ม โอเคเดี๋ยวเราชาร์จให้เสร็จแล้วก็ให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็เราจะออกเดินทางไปบ้านลูกค้าเลยอีกประมาณสัก สามสิบกิโลจากตรงนี้นะครับย้อนกลับไปที่พังงาไปกันครับ ตอนนี้ส่งมอบรถเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอขึ้นเครื่องที่สนามบินภูเก็ตนะครับตอนสี่ทุ่ม ระหว่างรอเราก็มาเที่ยวก่อนตอนนี้เราอยู่กันที่จุดรับส่งผู้โดยสารรถสามล้อที่จะไปถ่ายรูปเครื่องบิน นี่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  ที่จะไปถ่ายรูปเครื่องบินนะครับที่สนามบินภูเก็ตตรงริมชายหาด
ที่หาดไม้ขาวค่ะ
อ่าหาดไม้ขาว โอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นรถสามล้อเลยดีกว่า
ใช่แล้ว
ไป
<chuckles> อยู่ไหน
ฮะ
ตอนนี้เราอยู่ไหน
ตอนนี้เราแวะกินข้าวช่วงบ่ายนะครับตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองจริงๆเราจะไปกินในเมืองกันแต่ว่า ไม่ไหวแล้วหิวก็เลยตอนนี้แวะที่ร้านอะไรนะครับ
แหลมหินซีฟู้ดค่ะ ตรงข้ามกับทางที่จะไปเกาะมะพร้าว
ใช่ก็คือก็คือข้างหลังข้างหลังเบลเนี่ยก็คือเกาะมะพร้าวแหละ
ใช่ บรรยา
น้ำใสมากเลย
บรรยากาศดีด้วย วิวแบบสวยมาก
ใช่ลมเย็นและตอนนี้อาหารเรามาแล้วครับ แต่ว่าเราเราสั่งเหมือนอยู่บ้านเลยแต่เดี๋ยวดูว่าจะเหมือนที่บ้านไหมเหมือนที่คุณแม่ทำให้กินไหมเดี๋ยวลองดูครับเขากำลังจะมาเสิร์ฟ
เดี๋ยวไปถ่ายภาพอาหารให้ดูค่ะ
นี่มา
ไปเลย
นี่คืออะไรอะ
สตอผัดกุ้ง
สตอกะปิ ผัดกะปิใส่กุ้งอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นใบเหลียงผัดไข่ นี่ไง เอากล้องเข้าไปข้างในเลย แล้วก็อันนี้เป็น
ต้มยำซีฟู้ด ต้มยำทะเล
ต้มยำทะเล นี่ แล้วก็ข้างหลังเบลก็เป็นเกาะมะพร้าวแล้วก็มีทะเล น่ากินเนาะ เดี๋ยวลองกินดู อีกอย่างหนึ่งเราสั่งไปเป็นห่อหมกนะครับ ห่อหมก แหม่น่ากินทุกอย่างเลยนี่ดูเนี่ย ลุยเลยครับ